อีกหนึ่งเรื่องที่ปราบปรามกันไม่จบไม่สิ้นสักทีก็คือเรื่องของยาเสพติดคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ปลูกกันอยู่ในประเทศนี่แหละนะครับคือชาวเขาชาวดอยเนี่ยเขาลักลอบปลูกกันอยู่ในหุบเขาเพราะว่าแน่นอนว่าฝิ่นเนี่ยมันยังได้ราคาดีนายทุนที่มาจ้างให้ปลูกเนี่ยเขาให้ราคาสูง ทีนี้อย่างที่เราเคยนำเสนอคุณผู้ชมไปเดี๋ยวนี้เขาก็มีทริคในการตบตาเจ้าหน้าที่ด้วยการที่เขาก็จะปลูกปะปนกับพืชที่มันถูกกฎหมายทั่วๆไปแต่ครั้งล่าสุดที่ไปเจอเนี่ยกว่าหนึ่งไร่นอกจากปลูกปะปนกับพืชไร่แล้วเนี่ยยังเอาต้นกล้วยปลูกล้อมไว้อีกนะเพื่อตบตาเวลาบินตรวจแล้วจะได้มองไม่เห็นแต่ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปเจอแล้วก็ตัดทำลายอยู่ดีครับ เหตุการณ์ล่าสุดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนภาคสามได้นำกำลังเข้าไปตัดทำลายไร่ฝิ่นในหุบเขาบนดอยสูงนะครับแล้วยังอยู่ในหุบเขาลึกด้วยนะอยู่ที่ตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่อะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นดอกม่วงๆสวยๆเนี่ยนี่คือยาเสพติดทั้งนั้นนะฝิ่น เขาลักลอบปลูกฝิ่นปนกับพืชไร่อื่นๆแล้วก็อย่างที่บอกปลูกเอาต้นกล้วยล้อมและที่คุณผู้ชมเห็นภาพ มุมสูงเมื่อกี้เป็นรูปหัวหัวใจเลยนะคือพื้นที่แปลงปลูกเนี่ยทำเป็นรูปหัวใจอีกด้วยนะอำพรางตบตาเจ้าหน้าที่เวลาบินตรวจการทางอากาศก็ที่มาเจอเนี่ยต้นฝิ่นเนี่ยกำลังออกดอกเลยบางส่วนก็กรีดน้ำยางไปแล้วด้วยนะครับเป็นฝิ่นฝิ่นปลายฤดูแล้วเจ้าหน้าที่ก็ตัดทำลายไปอย่างที่เห็นเนี่ยทั้งหมดสองแปลงพื้นที่นี่กว่าหนึ่งไร่เลยนะครับเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าที่ผ่านมาจริงๆเนี่ยทั้งตัดเผาทำลายไปแล้วกว่าสิบสามไร่ในอำเภอแม่แตงกับอำเภอแม่วางเฉพาะสองอำเภอเนี่ยสิบสามไร่แล้วนะที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ทำไมมันถึงยังไม่จบไม่สิ้นเพราะว่านายทุนเขาก็ยังจ้างปลูกต่อเนื่องแล้วชาวบ้านชาวเขาเขาก็รับจ้างต่อเพราะว่าเขาให้ราคาดีอ่ะก็เลยลักลอบปลูกปนกับพืชไร่อย่างอื่นพืชผักสวนครัวบ้างแหละนะทีนี้พื้นที่ปลูกเนี่ยเอาจริงๆเขาบอกว่าก็ถือว่าลดลงทุกปีนะเนี่ยแปลงปลูกมันเป็นรูปหัวหัวใจแบบนี้ แล้วเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นภาพเจ้าหน้าที่เขาขนไม้ขนเป็นต้นไม้ยาวๆออกไปอ่ะนั่นคืออะไรรู้ไหมฮะตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปเนี่ย ปรากฏว่าเจอชาวบ้านขวางด้วยวิธีตัดต้นไม้ลงมาขวางกลางถนน เพื่อที่จะชะลอเวลาให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงพื้นที่ไร่ฝิ่นตรงนี้ได้ช้าลงจะได้หลบหนีทันแต่ว่ายังไงในที่สุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปถึงแล้วก็ไปตัดทำลายอย่างที่เห็นนี่อยู่ดีครับ